สวัสดีครับทุกท่านสวัสดี นี่ฮะก่อนไปพักเที่ยงผมจะอัปเดตงานแล้วกันเนาะ ว่าวันนี้ผมมาทำอะไรที่ไหนยังไงนะครับ วันนี้ก็ มาทำระบบน้ำ นะ เป็นตัวแท้งนะครับแท้งน้ำนะฐาน ฐานน้ำนะครับฐานแท้งน้ำนี่ครับเสาหกต้นนะฮะ ทำให้กับ ชาวสวนนะครับทำให้กับชาวสวน ตอนนี้เราก็ขุดหลุมแล้วก็ทำการ เทปูนไว้แล้วนะครับเทพื้นไว้นะ เดี๋ยวสักช่วงบ่ายๆนะ กะว่าปูนมาแล้วเดี๋ยวเราจะมา ยกเสานะวันนี้อาจจะได้ยกเสา นี่ครับ เรียบร้อย หกต้นฮะนั่นก็คือถัง ที่จะวางนะครับปกติเขา เจ้าของสวนเขาวางบนท่อนั่นแหละแล้วมันยุบมันแตกนะครับ เขาเอาดินเอาปูนอะไรใส่แต่ว่ามันมันยุบ นะมันหนักเกินทีนี้ก็จะทำแบบเป็นฐานแบบดีๆเลย ตั้งฐานดีๆเลยนะครับให้กับระบบ อ่าสวนของเขานะ นี่ฮะ ผังเราก็ใช้เป็นท่อนะเพราะว่าที่สวนเขาไม่มีไม้เลยนะครับเราก็จับจุดที่ จะจะจับเนาะจะ หาตำแหน่งอ่ะอาจจะมีความคลาดเคลื่อนนะครับอาจจะไม่ไม่มากนะแต่คลาดเคลื่อนนะครับอาจจะไม่เป๊ะเนาะอันนี้ก็คือไม่ถูกต้องนะฮะ <laughs> ทำแบบไม่ถูกต้องแต่ว่าทำแบบแก้ไขหน้างานเนาะ นะครับเพราะว่าหน้างานมันเป็นแบบนี้มีแบบนี้เราก็ต้องใช้วัสดุเท่าที่มีนะครับ เพื่อเป็นว่าให้งานมันได้ได้เดินต่อไปนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวผมจะ ไปพักเที่ยงก่อนนะครับ เดี๋ยวสักช่วงบ่ายๆเย็นๆอะไรค่อยว่ากันเนี่ยไปพักก่อนไปหา นอนหลับก่อน <laughs> นะครับ ขุดหลุมมาเมื่อกี้นี่โอ้เอาเรื่องอยู่ เดี๋ยวจะไปกินข้าว ออกจากสวนเขาก่อน อ่าโอเคฮะตอนนี้ก็ออกมาจากพื้นที่สวนเขาแล้วนะครับ และนี่ก็คือเส้นทาง ที่ผมเดินทางมาทำงานนะวันนี้ เมื่อเช้าก็ไปรื้อผัง แบบที่เทปูนเมื่อวานนะครับตรงหน้าลานพระพุทธรูปนะครับที่วัดบ้านโนนสะอาดเนาะ หลังจากนั้นเราก็มาเทผัง แล้วก็ขุดหลุมนะฮะอีกงานหนึ่งนะครับเป็นงาน แทงน้ำในสวน เป็นระบบน้ำของสวนเขานะครับ น้ำที่เขาใช้เมื่อกี้เป็น น้ำโซลาร์เซลล์นะ ใช้แบบทั้งทั้งสวนเลยถือว่าดีอยู่นะครับ น้ำถือว่าดี โอ้ข้าวยังไม่เกี่ยวเลยฝั่งนี้ ลมแรงมาก นี่ก็ยังไม่เกี่ยว วาบมาอย่างไวนะฮะตอนนี้มาถึงบ้านแล้วนะครับ มาฮอดบ้านแล้วพี่น้องมากินข้าวกินปลาพักผ่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวประมาณสัก อีกสองสามชั่วโมงเราจะไปยกเสานะที่ได้เทไว้นะ เทรินไว้ตอนเช้านั่นแหละนะครับอ่าตอนนี้ผมก็ จะกลับมาสู่บ้านของเรานะฮะ โว้เพลงมาแล้ว แล้วก็เจอคุณปรุย จ๊ะเอ <laughs> ทำอะหยังอยู่กับน้อง สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
โอ้เพลงมาเนาะฮะ
กำลัง ฝึกตัดคลิปตัดว่าได้หัวหน้ายู่อยู่นี่
เออฝึกไว้ฝึกไว้เพราะว่าคุณก็จะได้เป็น อ่า YouTube ช่อง ต่อไป โปรดติดตามตอนต่อมา
เอ๊ะทำไม่ได้ลบไปลบ
<laughs> แสดงว่า คลิปเมื่อเช้านี่คือยังไม่ได้ทำอะไรเลยว่างั้นเถอะ
ยังไม่ได้เลย
อ๋ออ่ะลองลองฝึกตัดเสร็จแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะสอนแล้วเดี๋ยวจะลงลงให้อาจจะเป็นคลิปเช้าที่ได้ดูตอนเย็นก็ได้ไม่เป็นไรหรอกอ่าท่านผู้ชมเขา เขาไม่ได้ว่าอะไรหรอกเราก็ฝึกไปทำไป เพราะว่าบางทีก็มีแต่คลิปผมไปทำงานมันอาจจะ ไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่เนาะอาจจะอาจจะให้คุณปุ้ยเขาทำคลิปทำอะไรแบบอยู่ในบ้านในร้านอะไรแบบบางทีมันก็น่าจะสนุกสนานกว่านะฝึกพูดฝึกอะไร ซึ่งคุณก็น่าจะฝึกได้นานแล้วแหละแต่ก็ ก็อย่างว่านะครับทักษะมันไม่คือกันเนาะทักษะเราไม่คือกัน อ่ะเป็นยังไงล่ะ
เน็ตก็ล่ม
เน็ตก็ล่ม หลบหลบนะเดี๋ยวล้มโดน คนละล่มวะ
เดี๋ยวจะได้ล่ม
อ่ะเด้อ
ฮะ
เดี๋ยวจะเอาไปเอารถมาให้พ่อดีกว่า เพราะว่า ประมาณสักเนี่ยสองสามชั่วโมงนี้มีเวลานี่เดี๋ยวไปเอารถมาให้แกแล้วเดี๋ยวค่อย ค่อยไปทำงานต่ออีกทีนึง หลายวันแล้ว โอเคงั้น ประมาณนี้แหละนะคลิปสั้นๆนะหลังจากที่ก็เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับที่ผมอัปเดตหน้างานว่าไปไหนวันนี้นะฮะเมื่อเช้า เมื่อเช้าไป เอ่อ แกะผังแกะแบบอยู่ที่ลานวัดลานพระพุทธรูปวัดบ้านโนนสะอาด แกะเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นก็ไปนู่น ไปขุดหลุมตีตีผังขุดหลุมแล้วก็เทลิ้นไว้เท นะปูนไว้แล้วเดี๋ยวจะยกเสาช่วงบ่ายจะเป็นแท้งน้ำ
ตรงไหนอะทำ
หกเสาทางไปบ้านนู้นทางไปบ้านอีกุดทางไปบ้านเมลีนะ
อ่ะ
อืมที่เป็นสวนจะเป็นสวนก็จะเขาแบบทำสวนผักปลูกผักปลูกต้นไม้ปลูกอะไรพวกเนี้ย แล้วมันเป็นระบบแท้งน้ำอ่ะน้ำน้ำจากใต้ดินแล้วก็ทีนี้เขาเคยมีฐานเขาเอาท่อเอาอะไรวางแต่นี่มันมันทรุดมันพังไงน้ำหนักน้ำมันเยอะ
อ๋อ
ก็เลยให้ทีมข่อยนี่ไปทำแบบ
อืม
แบบฐานแบบจริงจังเลยนะทำฐานน้ำดีๆเลยนะ
อ่า
นั่นแหละ ก็ตอนนี้ก็ขุดเสาขุดอะไรแล้วก็ขุดหลุมไปแล้วก็เทเทไว้แล้ว รอปูนหมาดปูนแห้ง ก็จะยกช่วงบ่ายยกเสายกอะไรไว้แล้วก็เทปูนโอบเท้าโอบตีนเสาไว้ พรุ่งนี้ค่อยลุยนะทำฐาน ประมาณนี้แหละงานเพราะว่าจะเร่งให้มันจบวันสองวัน เออเล่าให้ฟังเธอก็คงไม่รู้เรื่องหรอก กินข้าวยังละจ๊ะ
ยัง
รีบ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 กินนะเดี๋ยวผอม
<laughs>
<laughs> เห็นนั่งเครียดเมื่อกี้น้ำหนักน่าจะลดไปสักสองขีด
หมด หมดฝรั่งไปสามหน่วยแล้ว
<laughs> โอ้ยน้ำหนักน่าจะลดไปสองขีด <laughs> อย่าผอมนะจ๊ะ เพราะมันหน้าหนาวแล้ว
พอไม่ได้
<laughs> หน้าหนาวแล้วจะได้อุ่นๆซะหน่อย
นั่นแหละพอไม่ได้แอบอ้วนมันกอมันบอกแม่อย่าพร้อมนะมันบอก
เออเออ เออ เออ
นกกอนิ่มๆแม่ดีแล้ว
แต่แต่หน้าร้อนนี่พยายามพยายามผอมๆหน่อยนะ
ไปใครไปมันนะ
เออ ยังไงก็ ยังไงก็รักเหมือนเดิมนั่นแหละ
แหละ
เออ เออจ้า โอเค ประมาณนี้แหละก็ พูดคุยกันเนาะหลังจากไม่ได้คุยกันหลายวันนะฮะทุกท่านพูดคุยหยอกล้อกันหน่อยเดินทางมาจากทำงานเหนื่อยๆเห็นหน้าเมียแล้วก็เหนื่อยหนักกว่าเดิมอีกนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณที่รับชม <laughs> โอ้หายเหนื่อยครับหายเหนื่อยเดินมาเดินทางมาถึงบ้านแล้วก็หายเหนื่อยเลยทันทีนะครับ
ไปทำงานต่อ
เครียดแทนแล้วตอนนี้ <laughs> เริ่มเครียดจากเหนื่อยกลายเป็นเครียดนะครับตอนนี้เอาโอเคครับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
เลยค่ะ
มี เอฟ ซี บอกว่าอย่าบ๊ายบายห้ามบ๊ายบาย บอกสวัสดีค่ะก็พอ
อ่ะบอก
อืม ก็ขอบคุณครับที่คอมเมนต์ก็บอกว่าบ๊ายบายมันเหมือนเป็นการจากลาอะไรสักอย่างนี่แหละ
อ๋อ
อืมก็พยายามมันเคยตัวไงเราเคยตัวแต่เราก็จะพยายามปรับปรับตัวบางทีเราก็มีแต่บ๊ายบายเจออะไรก็บ๊ายบายจน
ใช่ อ่า
มันมันทำทุกคลิปมันชิน
ใช่
ก็เลยคลิปนี้ก็
ก็
พยายามนะฮะก็
บายบายเพื่อนบายบายอะไรแบบนั้น
ขอบคุณนะครับที่ที่เตือนแล้วก็ขอบคุณนะครับที่รับชมเป็นกำลังใจให้เราทุกๆท่านนะครับทุกคอมเมนต์เราอ่านนะฮะอาจจะตอบช้ามั่งไม่ได้ตอบก็ขอโทษขออภัยนะครับ
ใช่
ก็ขอบพระคุณมากเลยที่ยังเป็นกำลังใจกับพวกเรานะครับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่บายนะไม่บายนะ <laughs> สวัสดีครับ